แล้ว เข้ากันได้
ให้เพราะความอยากให้อยู่แล้วนะอยากให้เพราะความอยากให้อยู่แล้ว ถือว่ารับขวัญน้องสะใภ้บ้างหรือว่าไง ถือว่ารับขวัญน้องสะใภ้บ้างหรือว่าไง ถือว่ารับขวัญน้องสะใภ้บ้างหรือว่าไง
เฮ้ยพี่พูดถูก
พูดดีปะ
พูดดีชงดีอีกแล้ว เข้ากันได้
ไม่รู้ครับ ผมไม่ได้สนใจว่าเรื่อง อดีตน้องจะผ่านอะไรมา ผมไม่สนใจครับ ผมเอาแค่ปัจจุบันครับ ผมทำหน้าที่ พี่ชายที่ดีดูแลน้องสาวคนหนึ่ง ซึ่งอนาคตผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ตอนนี้ ผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะดูแลน้องให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ จะดูแลน้องให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้